อืม สวัสดีครับผม ผมนะฮะ นาย Kanin นะครับผม วันนี้มาเล่นโรสก้านะครับ มารีวิว อ่า ตัวนี้ครับ ตัวแรกนะครับนานนะครับ เห็นเขาบอกว่าชุดตัวนี้ สี่พัน บาทนะครับ ผมก็ไม่รู้มันดีตรงไหนนะ เพราะว่าผมเล่นผมแม่งไปไม่เป็นเลยว่ะ แม่งเล่นโคตรกาก แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดสงสัยนะว่าเสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรนะ มึงดูเวลาก่อนนะ ไอสัตว์ ตีหนึ่งกว่าแล้วไอ้เหี้ย กูก็ตาปูดตาแรงไอ้สัตว์กูอยากนอนแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่เวลาที่กูจะมาทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวเล่นๆ เล่นๆ ย้ำว่าเล่นๆ ไม่ได้มาคอมโบเหี้ยอะไรมารีวิว เออ ก็เบสิกคอมโบนะ ตีดีๆ โอ้ ตีดีๆครับ ปุ๊ปะปีแค่นี้นะครับ แล้วก็มึน ไอสัตว์ดาวขึ้นหัวครับ เออ แล้วก็เวลา แดช เอาไอสัตว์ใครเชื่อวะ นี่ครับ ปุ๊ แดช ตีครั้งเดียวนะครับ แดช ตีสองครั้ง ตีสองครั้งแบบเว้นระยะห่างนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เว้น ปึ๊บ ปึ๊บ สามครั้งเลย สามครั้งได้เลย อืม แล้วก็เห็นเกรดข้างๆนี่ไหมครับ นี่ครับ ร้อยครับ นับได้ไปได้วิเดียวครับ กดดีค้างครับ เป็นการรวมศูนย์ลม ศูนย์อากาศ ไปพุ่งใส่ศัตรูแล้วเป็นตีระยะไกลอ่ะ เออ เกรียนใช้ได้ตัวนี้ แต่ว่าผมแม่งเล่นยังไงเล่นกากแม่งทุกครั้งเลย นะครับ ช่างมัน โอเค เวลากระโดดเนี่ย ตัวนี้กระโดดปุ๊บนี่กระโดดปกติ อันนี้กระโดดกดค้างครับ อืม เวลากระโดดกดค้างแล้วกด dash ไปได้อยู่ ได้เหมือนกันนะ มาดูจาก skill เลย skill Q นี่ เรียกสุญญากาศออกมาครับ เมื่อไปโดนปุ๊บ ทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปจากร่างกายของเราเอง เหมือนพายุอะ พายุขนาดเล็ก เออ ถ้าโดนก็ปลิวอะ เนี่ย มันจะมีโอกาสโดนกับสิ่งของด้วย อ้าว นี่ครับ โดนกับสิ่งของ โอเค ต่อไปก็ skill W skill หมวกนั่นแหละ skill นี้เป็นแบบควบคุมสุญญากาศอะ เนี่ย อืม กด A เนี่ยมันการเป็นการเลื่อนลง เอ้ย เลื่อนขึ้น กด A เลื่อนขึ้นนะ อย่ามั่วนะ กด S นี่เลื่อนลง นะ มันสามารถควบคุมได้แบบอิสระ แต่ว่าควบคุมได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็ดีครับ นะครับ มันแป๊บเดียวอะ มาถึงนี่ชุด สี่พัน หายอะไรเนี่ย ครับ ถ้ากดทันทีก็ลูกเล็กลงพื้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราชาร์จเนี่ยสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะ เนี่ยชาร์จนานๆเลยก็ลูกใหญ่ครับ skill มันแบบเวลาจะตกเวลาจะ ใกล้นอนเนี่ย เวลาจะล้มนอนอ่ะกดใช้ได้เลย ก็ดีอยู่ ถือว่าดีอยู่เหมือนกัน ต่อไป เออผมลองนี่ครับ กระโดดใช้ไม่ได้นะครับ เวลากระโดดใช้กระโดดใช้ไม่ได้ เวลากระเด็นนี่ก็ไม่น่าจะได้มั้งครับ แต่เวลา เกือบนอนเนี่ยได้ครับ เดี๋ยวผมลองโดดลงไปที่แล้วใช้ดู มันจะได้ไหม สมมติอาจารย์เคตบนะผมผมตก เออ เฮ้ย เอาไว้เอาไว้ เฟลเฟล อ่ะ เอา skill ยังไม่โหลดเลย มันทำอะไรมึงเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฟลเฟล พอดี อืม เอ้า กด shift ทำไม เออ Caps Lock ไอ้สัส อ่ะ โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ดำดินแล้วครับ โอ้โห เป็นคอมดำดินแล้ว เคลียร์มาต่อ skill ต่อไป เป็น skill ปล่อยพลังสูญญากาศออกไปนะครับ ตุ้มเมื่อโดนก็จะกระเด็นไปมันสี่ทิศ แต่ว่าถ้าเราปล่อยปุ๊บกดดีเลยมันก็จะแตกอยู่ข้างหน้าเรา มันสามารถควบคุมระยะได้หรือเปล่า ผมดูแป๊บนึง เออ ได้ได้ ควบคุมได้ว่าจะแตกตรงไหนได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่กดอ่ะ แตกแค่นั้น นี่ครับ ตัวดี ยิงไกล ไม่ใช่ มันจะเป็นลูกศร เอ้ย เป็นเป้าใช่ไหมครับ มัน ยิงเลยเป้าได้ครับ นี่ครับ ยิงได้ไกลพอสมควรครับ พอสมควร นี่ครับ เอาไป วัดไป โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ ยังโดนนะครับ ไกลอยู่ครับ ไกล ไกลพอใช้ครับ นั่นนะครับ ยังโดนอยู่ครับ ไกลมากครับ เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับหมวกของ sniper อะ หมวกของไอ้นั่นอะ เออ นั่นแหละ เอามาใส่เลยก็ เล่นได้ครับ เล่นดีอยู่เหมือนกัน เวลาไอ้นี่ครับ เวลาโดดแล้ว dash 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 เออ พูดได้ถูกครับ เอ ซี เข้าแล้วครับ เวลา dash แบบนี้ครับ แล้วก็กด D ค้างไว้ มันจะเป็นแบบ dash แล้วยิงอะ ทำให้ดูแป๊บนึง นี่ครับ ยิง ยิงแบบนั่นแหละ ล็อกเป้าอะ นี่ครับ ถ้าถามถึงคอมโบนี่ผมมึนตึบเลยครับ ผมได้มาเมื่อประมาณ เมื่อวานนั่นแหละครับ ผมได้มา ผมก็แบบดีใจครับ เพราะว่าเขาล่ำลือกันอะ ชุดสี่พันอะ แต่ใช้มาแล้วผมก็แม่งเหี้ยครับ ผมใช้ไม่เป็นอะ ผมไปเล่นแม่งได้ สี่ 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 ผมแทบน้ำตาร่วงเลย โอเค การรีวิวครั้งนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วมั้งครับ เออ ก็เลยปีใหม่มาตั้ง สิบเจ็ดสิบแปด วันแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ขอให้เจอสิ่งใหม่ๆครับ เอาสิ่งร้ายๆออกจากตัวนะครับ ปีใหม่แล้วก็ต้องเริ่มของใหม่ครับ ไม่ใช่ครับ เออ หมกมุ่นอยู่แต่ของเก่าๆ แต่ถ้าเป็นแฟนนี่ ของเก่าก็ดีนะครับ นะครับผม นะฮะ โรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ขอให้หายไปนะครับ ปีใหม่ก็โรคหายใหม่นะครับ นี่คำอวยพรของผมนะ อ่า อย่างเจ๋งเลย ไม่เป็นไรหรอก อ่า สำหรับวันนี้ครับ ผมจบแค่นี้ครับ ผมครับ อ่า อ่า กดตรงไหนวะ เออ โอเค บ๊ายบาย